เอาไมค์มาให้หน่อย เดี๋ยวใส่ไมค์ไปสักหน่อย นะครับอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับอ่ะขออนุญาตรอ นะครับสักครู่หนึ่งเนาะเดี๋ยวครูตั๋ว เพิ่มเติมไปสักหน่อยนึงนะครับวันนี้นะครับ ได้
พ่อ อันนี้แบตเหลือ1%
ไม่เป็นไร ไม่เสียบไมค์ให้หน่อยเสียบแบตให้หน่อย
สวัสดีทั้งหนึ่งท่านด้วยนะคะ ใน TikTok
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวครูตั๋วขออนุญาตนะครับ เอาไมค์เจาะกีตาร์อันนี้เสียบ ตรงนี้นะเครื่องนี้โอเคนะครับ
ใส่แบบใด
เครื่องแดงแบตเหลือเยอะไหม โอเคเสียบให้หน่อย ปักถึงไหม นะ ยืนมาตรงนี้น่าจะถึงเข้ามา ใช่ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับเราจะมานะครับซ้อมฝึกนะครับด้วยกันเนาะโดยการกดคอร์ดนะครับคอร์ดในที่นี้ก็คือคอร์ด ที่เป็น basic ของนักกีตาร์มือใหม่นะครับเช่นนักกีตาร์มือใหม่ทุกๆคนทุกท่านนะครับที่กำลังฝึกอยู่นะครับรวมถึงนะครับ FC ของครูตั๋วเนาะนะครับเวลาเราฝึกนะครับครูตั๋วได้บอกแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นในแนวนอนตรงนี้นะครับก็คือสายนั่นเองเนาะสายเนาะ สายก็จะแบ่งเป็น6สายนะครับถ้าเป็นกีตาร์ของลักษณะของกีตาร์มาตรฐานทั่วไปนะครับสาย1จะเล็กที่สุดสาย1น้ำมันสาย2สาย3สาย4สาย5แล้วก็สาย6นะครับทีนี้ พอเป็นช่องเสียงนะครับพอเป็นช่องเสียง ช่องเสียงก็จะเป็นอย่างนี้ช่อง1นะครับ ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่อง5แล้วก็ช่อง6ไล่มาเรื่อยนะครับ นะครับยิ่งช่องกว้างแสดงว่าเป็นช่องต้นช่องที่1ช่อง2นี้นะ3 4 5แล้วก็6ไล่มาอย่างนี้นะครับ1 2 3 4 5 6ไล่มา ถ้าสังเกตง่ายๆมันจะเป็น inlay เนาะมันจะบอกนะครับ inlay ก็จะมีตรงนี้นะครับเป็น dot นะครับถ้าช่อง12ก็จะมี inlay 2อัน นะครับ ถ้าเป็น inlay แบบนี้ก็จะมี2อันตรงนี้นะครับลักษณะง่ายๆเนาะทีนี้ inlay ก็จะเป็นอยู่ fret คี่นะ fret 3 fret 5 fret 7 fret 9 fret 12ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้เวลาเราฝึกนะครับเวลาเราฝึกเราก็จะจำเป็นช่องนะครับช่องเสียงเนาะเช่นนะครับครูตั๋วสอนเด็กใหม่อยู่เสมอว่าเวลานักเรียนเล่นนะครับนักเรียนจะต้องฝึกทีละคอร์ดก่อนนะครับทีนี้เวลาจะจำนักเรียนที่จำสายไหน ช่องไหนแล้วก็นิ้วไหนนะครับสามไหนลักษณะแบบนี้นะครับเช่น อันแรกนะครับคอร์ด G เนาะนะครับแบบฟอร์ม G นะเรากดสาย1นะครับ สาย5แล้วก็สาย6 1 5 6นะครับเรากดลงไปอย่างนี้ นะครับทีนี้โครงสร้างของคอร์ดนะครับดูนะ เวลากดคอร์ดนะครับให้เบนิ้วนิดนึงนะครับ ให้งอนิ้วมันลักษณะของเป็นสลายอย่างนี้ งอทุกนิ้วที่กดนะงอทุกนิ้วที่กดนะครับถ้ากดสายไหนก็งอสายนั้นนะครับถ้าไม่กดสายไหนนะครับก็ให้พักนิ้วไว้เช่นกดสายเล่นอย่างนี้นะ สายนี้นิ้วไม่กดนิ้วก้อยเนี่ยไม่กดสังเกตเนาะ สา <coughs> ยนี้ไม่กดเราก็จะ งอไว้เฉยๆส่วนนิ้วนี้กดแล้วก็จะงอใส่สายอย่างนี้นะครับ เห็นไหม นี่คือหลักการหลักใหญ่ใจความในการกดสายนะ ทุกๆสาย ทุกๆคอร์ดที่เรากดนะครับเห็นไหม ครับวันนี้คอร์ด G นะ ต่อไปคอร์ดที่2นะครับที่ครูตั๋วจะให้กดนะครับ คอร์ด G จะต่อด้วยคอร์ด E minor คือสายนี้ครับ ลักษณะแบบนี้E minor นะครับ E minor กดคอร์ดลงไปต่อไปคอร์ดต่อไปคือคอร์ด C นะครับคอร์ด C คือแบบนี้นะครับ แบบนี้เนาะ นะครับแล้วก็คอร์ดต่อไปคือคอร์ดแบบนี้ครับ ก็คือคอร์ด D นั่นเองนะ ก็ทบทวนนะครับเวลากดสายนะครับ4คอร์ดนี้ที่ครูตั๋วสอนนะครับมันเป็น basic เบื้องต้นนะครับที่นักเรียนทุกคนควรจะเล่นได้หรือว่ามือใหม่ทุกท่านควรจะเล่นได้นะครับคอร์ด G เปลี่ยนเป็น E minor นะครับอาจจะไล่ทีละ2สายอย่างนี้ก็นะ G E minor G E minor G E minor กดรวมกันอย่างนี้เนาะ G กับ E minor ก่อนนะครับ G E minor G E minor ก่อนพยายามฝึกใช้นิ้วมือทีละข้างนะมือนี้จะเป็นมือซ้ายนะครับใช้สำหรับกดก็กด G E minor นะครับ ทวนทีละ2คอร์ดนะครับรวมกันต่อไป เรามี4คอร์ดเนาะต่อไปเราทวนคอร์ด E minor มา C เรากดก่อนนะครับ E minor งอนิ้วงอนิ้วไว้นะงอนิ้วรักษางอนิ้วนะครับให้ถูกฟอร์มนะ ฟอร์มนิ้วก็จะถูกงออย่างนี้นะครับ E C E C E minor C E minor C นะครับ E minor C นะครับกดรวมกัน E minor กับ C นะครับ ต่อไป C กับ D C กับ D นะครับ C กับ D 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 นะครับ รวมไปเรื่อยๆนะครับ C กับ D ต่อไปนะครับเราก็มา D กับ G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  เห็นไหมครับ ทบทวนไปทีละคอร์ดเนาะ คอร์ด G E minor เนาะG กับ E minor E minor กับ C E minor กับ C อย่าเพิ่งดีดนะ C กับ D นะครับ C กับ D C กับ D C กับ D นะต่อไปนะครับ D กับ G นะครับ D กับ G ทีนี้พอเราได้แล้วนะครับเราก็จะมาดีดนะครับลักษณะการดีดนะ จำคอร์ดแล้วก็สายที่ดีดครูตั๋วจะให้นิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งกับนิ้วนี้นะครับในการดีดลง นะครับเราทำเป็นกำปั้นรวมๆแบบนี้ก็ได้นิ้วโป้งวางแต่ไว้ดีดลง ดีดลง ดีดลง ต่อไปนิ้วชี้ให้ดีดขึ้น ดีดขึ้น ดีดลง ดีดขึ้น นะครับสังเกตง่ายๆนะครับ เราจะไม่ดีดทุกสายก็ได้นะเช่นนิ้วโป้งดีดลง สาย6 5 4 3ก็ได้นะครับสาย1เหมือนกันอาจจะเล่น1 2 3 4ก็ได้ นะครับไม่ต้อง4 5 6ก็ได้นะครับแต่ให้รู้ว่านะนิ้วโป้งดีดลง นิ้วชี้ดีดขึ้นนะครับให้ฝึกคล้องจองกันนะ ขึ้นกับลง ตรงนี้ก่อน ทีนี้นะครับ แบบฝึกนี้นะครับครูตั๋วจะให้ฝึกก็คือแบบรูปแบบจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับดีดลง ขึ้น แล้วก็อันที่3มีตบ แล้วก็ขึ้น นะครับทำอยู่4แบบนะครับ one two three four นะครับหรือ one two three four three four one two three four one two three four one two three four นะครับ one ดีลง two ดีขึ้น three ตบ แล้วก็ four ดีขึ้นนะครับ one two three four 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 นะครับ พอได้แล้วนะครับพอฝึกคล่องหรือว่าฝึกพอกระเตื้องนิ้วได้แล้วนะครับทำไมครูตั๋วใช้ว่าคำว่ากระเตื้องนะครับทุกคนเวลาฝึกมีปัญหาหมดนะมันมีปัญหาหมดหนึ่งก็คือเรายังไม่เคยจับ บางคนเกิดมายังไม่เคยแตะกีตาร์เลยว่า ยังไม่เคยเอากีตาร์ขึ้นมาอยู่บนไหล่หรือบนขาอย่างนี้เลยนะบางคนนะลูกศิษย์ตัวบางคนยังไม่รู้เลยบางคนเพิ่งมาจับนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็ด้วยความที่ว่าเราใหม่เราก็ต้องทำให้ทุกอย่างให้มันเคยชินก่อนแล้วก็วางรูปแบบให้มันถูกต้องนะครับอันนี้คือส่วนสำคัญมากนะครับเราจะเพิ่งไม่มีอคติว่าหนึ่งเราจะเล่นเป็นตอนไหนนะครับสองเราจะดีดเพื่อนจะล้อไหมสามเราเล่นเนี่ยเอ้ยเขาจะมองคนอื่นจะมองเราว่าไงนะครับเราทิ้งอัตตาตัวตนแบบนี้ก่อนความคิดแบบนี้มันไม่เป็นผลดีกับเราเพราะนั้นเราทิ้งก่อน เราอย่าไปคิดว่ามีคนจะมาสนใจเราให้เราสนใจตัวเองเราอยากเล่นเป็นเราอยากฝึกครั้งหนึ่งเกิดมานะครับอยากเล่นกีตาร์ให้มันได้นะครับครั้งหนึ่งเกิดมาอยากมองนะครับอยากเล่นกีตาร์แล้วหัดร้องเพลงสักหนึ่งเพลงสองเพลงสามเพลงอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับให้เรามองภาพอย่างนี้ก่อนเราจะเจอคำตอบในตัวเราเอง ยังไม่ต้องสนคนอื่นตัดออกไปก่อนนะครับทีนี้มาต่อนะครับทีนี้เราจะประกอบกัน นะครับ G ตรงนี้ <coughs> นะครับผสมกับอัตราส่วนที่ตัวให้เล่นนะครับมันอาจจะยากนิดนึงนะก็คือ G ผสมกับการเล่นฝึกดีดเดียวตบเดียวดีดเดียวตบเดียวนะครับ คอร์ด G นะ ครูตัวให้ฝึกแยกก่อนยังไม่ต้องเอาคอร์ดไปผสมกันเช่นคอร์ด G เล่นแต่ละ part เป็น part G ก่อน ลงขึ้นตบขึ้นลงขึ้นตบขึ้นเล่นแค่นี้ก่อน ต่อไปนะครับเรานับเป็นจังหวะเป็น8ก็ได้นะเปลี่ยนคอร์ดเป็น E minor ก็เป็น1และ2และ3และ4และ ต่อไปคอร์ด C ก็เป็น1และ2และ3และ4และ ต่อไปคอร์ด D ก็จะเป็น1และ2และ3และ4และ ต่อไปก็ย้อนมาคอร์ด G 1และ2และ3และ4และ คอร์ด E minor 1และ2และ3และ4และคอร์ด C 1และ2และ3และ4และ ต่อไปคอร์ด D 1และ2และ3และ4และ นะครับทำนี้ก่อนนะครับทีนี้ พอเรานับได้1และ2และ3และ4และนะครับเราจะเชื่อมกันทีละ2คอร์ดทำไมนะเราจะไม่ฝึกกันนี้นะครับคอร์ดหนึ่งไปหาอีกคอร์ดหนึ่งนะครับ พอเราได้แล้วนะอันนี้อาจจะฝึกประมาณสักเกือบอาทิตย์นะ เช่นคอร์ดหนึ่งเนี่ยเล่นลงขึ้นแตะขึ้นลงขึ้นแตะขึ้นอย่างเงี้ย ให้แช่ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับแช่ไปทีละคอร์ดแช่คอร์ด G ต่อไปแช่คอร์ด E minor แช่คอร์ด C แช่คอร์ด D แล้วก็ต่อไปก็กลับมาเป็นแช่คอร์ด G อย่างเงี้ยนะครับต่อไปพอเราแช่ทีละคอร์ดแบ่งทีละวรรคทีละวรรคทีละวรรคได้แล้วทีนี้เรามาแช่เป็น2คอร์ดนะครับก็คือเราซ้อมเปลี่ยน2คอร์ดนั่นเองคือคอร์ด G เปลี่ยน G E minor G E minor ต่อไป C แบบ E minor C นะครับต่อไปก็จะเป็นตา C แล้วลงมา D นะครับต่อไปก็เป็นตาของ D แล้วก็เป็นคอร์ด G รวมกันลงมา D คอร์ด G ลักษณะที่เป็นอย่างนี้นะครับพอเราฝึกมาตรงนี้ก็จะอาจกินเวลาประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับแล้วก็มาครับ G ครับ2 รอบ E minor C D แล้วก็กลับมา G อย่างเงี้ยนะครับ แล้วค่อยเป็น part เป็น part ไปก็คือเราฝึกเชื่อม method ก็คืออะไรฝึกเชื่อมแบบฝึกหัดนั่นเองนะครับไปช้าๆนะครับระดับที่1นะครับก็คือกดคอร์ดให้มันได้ก่อนนิ้วงอ shape นิ้วให้มันได้ งอนิ้วนะครับ2นะครับฝึกตีคอร์ดก่อนก็คือฝึกดีดลง ฝึกดีดขึ้นด้วยนิ้วยังไม่จับ pick นะครูตั๋วยังไม่สอนจับ pick นะ ให้ทุกคนใช้อุปกรณ์ให้น้อยที่สุดก่อนนะครับแรกๆให้คนได้ใช้ body นะครับตัวเราให้เกี่ยวกับกีตาร์ให้ได้มันเยอะที่สุดนะครับเช่น G ให้ได้ก่อน หรือว่าท่านไหนที่กดคอร์ดยังไม่ได้เลยนะครับครูตั๋วให้เริ่มจากคอร์ด E minor นะ E minor คอร์ดนี้ แค่นี้ ต่อไป C D แล้วก็กลับมา G รวมตัวกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ EP นี้นะครับการฝึก <coughs> รูปแบบการกดคอร์ดนะครับก็คือจะให้ทำเป็น step นะครับขั้นแรกกดคอร์ดให้มันได้วางนิ้วให้มันได้รู้จักกับสายก่อนนะครับสายไหนช่องไหนนิ้วไหนเช่นคอร์ด G เนี่ยสาย3สาย5สาย6นะครับคอร์ด E minor สาย4กับสาย5นะครับคอร์ด C สาย2สาย4สาย5นะครับคอร์ด D สาย3สาย1แล้วก็สาย2แล้วก็กลับมาคอร์ด G ที่เดิมนะครับ แล้วก็มามือดีดครับมือดีดดีด เกี่ยวแล้วก็ตบแล้วก็เกี่ยว ดีดเกี่ยวตบเกี่ยวดีดเกี่ยวตบเกี่ยวนะครับเปลี่ยน E minor ดีดเกี่ยว C D ก็จะประมาณแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับหัวข้อดีๆนะครับการฝึกอ่านโน้ตนะครับการฝึกอ่านคอร์ดการฝึกกดคอร์ดการฝึกตีคอร์ดแบบเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้า EP หน้านะครับกับการฝึกแบบนี้นะครับ วันนี้ครูตัวขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจฝึกและก็มีใจที่อยากจะเล่นกีตาร์ให้ได้นะครับแล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จเองนะครับเดี๋ยวเรามาฝึกกันนะครับกับครูตัวทุกๆวันนะครับในการฝึกเล่นกีตาร์นะครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ